สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้พาเข้าครัวแล้วครับ จะชวนทำอาหารญี่ปุ่นชนิดหนึ่ง ง่ายๆครับ ก็อร่อย ผัดนิระทะม่ะ เมืองไทยเราเรียกนิระว่า ต้นกุ้ยช่ายนะ บ้านเราก็จะมีแต่ผัดกุ้ยช่ายขาวเต้าหู้ทอด ผัดกุ้ยช่ายหมูสับหรือว่าทำขนมกุ้ยช่ายอะไร ลองมาชิมอาหารญี่ปุ่นชนิดนี้ครับ นิระทะม่ะก็คือผัด กุ้ยช่ายใส่ไข่ แต่ว่ารสชาติมันจะ แปลกจากรสชาติอาหารไทยไป นิดหนึ่งครับ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับ คนกินได้ทุกเพศทุกวัยกินได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนป่วยคนชรา คนแข็งแรงคนป่วย ในโรงพยาบาลก็กินได้ ไม่เหมือนกับอาหารไทยที่ จะแยกคนกินกัน บางคนไม่กินเผ็ดบางคนไม่กินเปรี้ยวบางคนไม่กินหวานบางคนไม่กินเค็ม บางคนเป็นโรคเบาหวานกินไม่ได้บางคนเป็น โรคเกาต์กินไม่ได้ แต่อาหารญี่ปุ่นไม่มีครับ มัน เสมอเสมอต้นเสมอปลาย แม้คนป่วยในโรงพยาบาลก็กินอาหารตามพื้นบ้านของเราเนี่ยครับผมเคยไปนอน ในโรงพยาบาล โอ้โหปกติแล้วก็กินอาหารแบบจืดชืด อย่าง รถไฟวิ่งตรงอะไรเงี้ย พอไปนอนโรงพยาบาลก็ปากมันจืดชืดเงี้ยโอ้โหกินอะไรก็ไม่อร่อยเมื่อวานผมทนไม่ไหวไปกด ตู้เครื่องดื่มเอาน้ำจูดมาบีบใส่ข้าวกิน ถึงจะพอกินได้ไม่ไหวมันกลืนไม่ลงจริง ครับก็วันนี้ลองมาดูอาหารญี่ปุ่นชนิดนี้ครับนิระทะม่ะทำกันง่ายๆครับเราลองทำกินกันที่บ้านนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมก่อนอื่นก็ นำกุ้ยช่ายมาล้างในน้ำไหล ให้สะอาดครับญี่ปุ่นจะไม่กิน กุ้ยช่าย ดิบๆเหมือนบ้านเรานะ เขาบอกว่ามันมีอะไรมีเชื้อมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นคนญี่ปุ่นก็พูดกันครับคนไทยเราก็จะกิน สดๆกันกับผัดไทยมั่งอะไรมั่งนะแต่ว่าคนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยกินทั้งที่ ของสดอย่างอื่นเขากินกันใช่ไหม เป็นปลาดิบเป็นอะไรต่างแต่ว่า กุ้ยช่ายเนี่ยเขาไม่กินดิบครับ ร้านผัดไทยขายผัดไทยเขาจะให้ลวกก่อนนะ พร้อมกับถั่วงอกก็ลวก ใส่ก่อนที่ว่าจะโรยบนผัดไทย นะครับก็เตรียมนะครับตอกไข่ หั่นกุ้ยช่าย เตรียมไว้นะครับ ตีไว้เลย เสร็จแล้วเตรียมเปิดไฟตั้งกระทะครับ มันจะใช้น้ำมันแค่นิดเดียว ใช้น้ำมันแค่นิดเดียวสำหรับผัด ครับ พอกระทะร้อนได้ที่ก็เอานิหลาลงครับ ผัดนิหลาให้พอสุกนิดนึง ผมจะทำเฉพาะที่ กินคนเดียวครับ จานเล็กๆ ไข่2ฟอง กำลังพอดี พอดีที่แล้วลงไข่เลยครับ ตามด้วยเครื่องปรุง ผมจะใช้น้ำมันงาครับ น้ำมันงานิดนึงกับ โชยุคือน้ำปลาญี่ปุ่นครับ นะครับ น้ำมันงา จะหอมมากครับ กับผงดาชิผงปลาแล้วก็อาจจะใช้ผงซุปคนอก็ได้นะครับ ครับ คนพริกแค่ไข่พอสุกพอครับ มันจะออกนิ่มๆ ไม่กับผัดต้องแข็งครับ จะหอมมากครับ ง่ายๆครับ เสร็จแล้ว แค่นี้เองแค่ไข่สุกนิลาสุกก็โอเคเลย หอมครับ อร่อย มันจะออกมาอีกแบบหนึ่ง มันออกไปเป็นสไตล์อาหารญี่ปุ่นที่ หอมหอมหอมมากครับ แถมให้อีกอย่างนะครับ นี่คือมันภูเขาครับ บ้านเราก็จะมาต้มมาทำของหวานมาทำอะไรกินกันนะ แต่ว่าญี่ปุ่นกินกันสดๆเนี่ยนะครับ <laughs> ของที่ไม่กินสดเขากลับกินสดกัน เอามาฝนฝนฝนครับ แค่นี้ครับ ฝนฝนก็ ใส่น้ำปลาของเขาอะโชยุ น้ำปลาญี่ปุ่น กับ วาซาบิ วาซาบิก็ เป็นสำเร็จเลยนะครับ อันนี้เป็นของสดนะครับน้ำอะ อะไรกันนะ วาซาบิสดครับ อาหารชนิดนี้ต้องไม่มองถึงความน่ากินนะ เหมือนกับแกงขี้เหล็กอะไรบ้านเราครับ กินเพื่อเป็นยากินเพื่อ กินแล้วมันก็อร่อยครับ ลื่นคอไปอีกอย่างหนึ่ง กินกันง่ายๆครับ แต่ว่าก็มีอร่อยแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารดีครับบำรุงร่างกาย ครับ ไม่คันไม่อะไรไม่เป็นไรนะครับ
เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ